มาครับมา วันนี้มาหาปลา
บอกให้กัน
หาปลาครับ
บอกให้ไหม
อุปกรณ์หาปลามีสองอย่าง
ต่อเนื่องเลย
แห แหด้วย
บานแห
แล้วมีด่าง
เขาเอิ้นหยังมองบ่
มีมองมีด่าง
มีมองแล้วก็มี
เดี๋ยวไปจับปลากันวันนี้ครับ จับปลาจะได้หรือไม่ได้ มาดูกัน ไป รอลุ้นกันนะครับ ชมบรรยากาศนะ เอ้ย หน้าที่พามาตอนรถไถคาครับ บรรยากาศโคตรได้เลย โอ้ ลมเย็นสวยๆ ครับ อย่างหน่อยก็ได้ตำบักหุ่งแล้วละมื้อนี้ รอชมครับ สุดๆ ครับมื้อนี้ อาจจะได้ครับเนาะ คิดว่า นี่ดัง เรียบร้อย น้ำอาจจะไหลนะ คิดว่าครับ อยู่ประมาณจุดพุ้นครับ พู้น ชมบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับ ตึกแหมาปิ้งตำบักหุ่งแซ่บ อาจได้หลายตัวนะ อาจจะก้อยกินครับ ไปชมกันครับ ก่อนอื่นเก็บบักพริกก่อนครับ ตายตัวเลยล่ะ คือบักพริก ตำบักหุ่งแซ่บ ปิ้งปลา ก้อยปลา โอ้ย งานดีๆ ครับ อื้อหือ ขี้หนูก็มี ทุกพริก เนี่ย ต้นเนี่ย โอ้ แจ่วกะปิด้วยเนาะ คือคักว่ะ บุกมากเลยมัน อ่ะ โอเคครับ ครับ มาเบิ่งกันครับ นี่คือการผิดพลาดทางเทคนิค น้ำบ่ล้นเลย น้ำบ่ล้นห้วยครับ ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ เก็บผักบุ้ง นี่คือแผนสอง เก็บผักบุ้งแล้ว ลวกผักตำบักหุ่ง แผนสองบังเกิด โอ้ ไอ้ผักบุ้งก็ยังผ่านนะ ไอ้ยอดสอง ผักบุ้งก็ยังถืก โดนแฮก ผักบุ้งโดนแฮก ผาดเลยครับ น้ำบ่ตนเลย ถ้าน้ำตนนี่ปลาเยอะเลย น้ำตน หาเก็บผักบุ้งครับ เวลาเก็บผักบุ้งจักบาทกัน เอาแผนสองครับ เอาเบิดซุแนวแล้วบัดนี้ ตำบักหุ่งเผ็ดคือเก่านั่นล่ะ ตามสูตร จังว่าสิฝนตกแฮงน้ำโตนห้วยครับ เขาเจ้าดูดน้ำไปใส่เขาเบิดเลยบ่หลายครับ เอาแผนสองครับ เดี๋ยวแก้มือใหม่แน่นอน คลิปนี้บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวมาแก้มือมื้อหน้าครับ แล้วน้ำออกแก่งหมดละ เจอกันใหม่ ความดวงดีมาเจอกับความดวงซวยครับ ได้ปลาในถุงแยงขังไว้ครับ สี่ตัว ถืกผู้ละตัวพอดี นี่ ใส่งามๆ กระแยงตัวนึง อาจจะลงใส่ด่างอาจจะได้กินอยู่ครับ ถ้าว่ามีสมังเนาะ นะ ถืกผู้ละตัวอยู่ดอก ไม่มีวันแห้วครับ ปลาผักบุ้ง หน่อไม้ครับ พริก นี่ บ่มีแห้วครับ บักหุ่งเดี๋ยวเก็บที่หลังกันพัง เยอะแยะ ฮะ พอได้กินครับ บ่มีแห้ว สำหรับผม ไผ่กิมซุงนั่นเนาะ กิมซุง กิมซุง หวานจั่วเลยพวกนี้ ความแห้วมันบ่มีดอก ในซ่องนี่ มีแต่ความซวย
ความซวยของความรวยเหรอไอ้
บ่ เอา รวยก็รวย ขอเป็นรวยแล้วกันเหรอ ของซวย
มาพร้อมกันตัว ความรวยไหลเขาสิ่งดีๆ เขาว่า
ฝันเอา เขาอู้เลยไปนอน
ไปด่วนเลยวะ ต้นจีตรงนี้จ้า
เห็นเสียนแบบนี้นะครับ เขาหวานๆ เนี่ย ไอ้เนี่ย หวานหวานกันต้องหุงแล้วมื้อนี้ กินเทื่อแรกแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
นั่นก็สวัสดีไป
ฮะตำหุ่งกันครับเห็นข้อป่ะเนี่ย
เห็นอยู่
แบบเวอร์ชันไหมครับ เอาดิกินไป บ่ได้หรอก อิ่มพ่อไปอิ่มพ่อไป
โอ้ย ตกมึกเดพร้อมเด้อมื้อนี้อยากบอกอยู่
สวัสดีครับนะครับ
นี่แหละ
จะกินมานอกตำหุ่งกู
แนวจะถือให้กันย้อนนั่งกินอะไรเนี่ย
อิ่มพ่อไปอิ่มพ่อไปกิน นั่นแล้ว ช่วยอีกช่วยอีก เพียบได้ช็อตนั่น เอาหลายอัน
ก็ไม่ได้ให้บ่
ว่าอะไรตัดออก เอาช็อตมาเรื่อยๆนะ ยังไงมันอยู่กับการหมุน ตำแบบดิจิตอลดิจิตอล เกี่ยวกันอยู่ ตำแบบดิจิตอลดิจิตอล ก็เสียมาเตะโลดมือเนี่ยต้นยาง เอาก็เสียมาเตะเลยต้นยาง มีผู้มาบ่เหรอ
อันเป็นต้นกล้วยก็จีเตะอยู่
กล้วยเตะแต่แม่นั่นลูกนึง เตะเบิดอยู่บ่
เบิ่งกันไหนมีใบดังอยู่บ่
ไม่มีหรอก
มันก็บอกซาซาจะของมานำนะรายการเลยวะ แรงงานบ่
โอ้ ยังของมึงมา
มันมีกล่องแต่มันมีกล่องตัดมานี่กัน
เอามา เอามา กล้องมึงหนาบ่ มึงหนาเตี้ย ตำหุ้งกระจบคลิปหลังงานนี่ ต้องเห็นยังกันละ นี่เทคนิคกันใส่
นี่ต่ำมุงแซ่บบ่ เอาละ
ยาวๆกันไป ตำหุ้งเพิ่มครับ ลงไป
คนไทยบางเดียว
ใส่ซะ
ฮะ
เอาใส่ซะ
บ่บอกหุ้งเฮิมเลยไหม
หุ้งเฮิม เอาใส่หรอบ่ฮะโอ้สุด
ว้าย
บ่ อย่าว่าเด้ขวมลงขอบคุณจ่าเลยนี่
ล้างน้ำมึง
เบาๆครับเดี๋ยวไม่ได้กิน เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ ก็จะให้หา มาเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา บ่แม่นโชว์ลีลาซื่อๆสุรสบ่แม่นใส่เล่นๆใส่อีหลี อยากบอกอยู่งานพี่เมียมอีกแล้วครับเมื่อเนี่ยมาเด้อ เอาไปแดกขั้นใส่อยู่โอ้ เอาซะดีเลย โยกไปซะจบล่ะ ลืมใส่ประแดก
นี่เราคนมันอยู่นี่ไอ้ ขาวๆนี่
ว้าวบอกเข้มกว่าจางแล้วเมื่อเนี่ย สุดๆยังวะหวาน นี่เทคนิคการตำบักหุ่งพวกแม่ค้าเขาเจ้าขายดีๆก็เฮ็ดจังซี่ เขาเจ้าเฮ็ดดีๆเลย ครับการขูดโคกเนี่ยขูดให้ฮอดเนื้อมัน ฮอดเนื้อในมัน อยากบอกอยู่500ก็บ่ขาย เพราะมีผู้ซื้อ
เดี๋ยวแม่ของข่อยจะปิดคลิปไหม
เอาแม่นสิมาถ่ายทั้งผีแม่จะมาถ่ายทั้งผีมันเห็นเสื้อผ้าไหมพี่ขอเป็นกล้องให้เจ้ากิน
เดี๋ยวคุยบอกมาครับมา แอบ ที่หนึ่งในใจคุณตั้งเอาลวด
ครับเด้อพี่น้องพี่น้องแมว
มาบ้านเฮา
พี่น้องแมวแก้วสอง ไปรับไปเลย
เอาเนี่ย
สู้ตายไปกับคุณ
หกนะครับ มือแซ่บ
เอาเลือดอย่างครับเนี่ย มันมักเลือดเด้
มือพันอย่าง
มีฟืนฟันบ่ฟันฟันมืออยู่ของ
ลองของแท้ โอ้บ่เผ็ดไอ้พอดี อยากบอกอยู่มึงเพิ่มไหม เลือกได้ถือใจปะ
เหรอ
อยากจำไหนดิ จักบักพริกจักอิหยังล่ะบัดเท่นี่ ใส่น้ำกันไปรด
ตามอายุ ตามอายุตามอายุ
พอดีเลยใส่เผ็ดน้ำเลย
ปลาทู
ที่รสเยอะ อยู่ลีลาไปยังไงตำหุ่งเขาเนี่ย
เรื่องดีในการมาเสียบครับ เกี่ยวกันบ่เนี่ย
ปลาหมึกกลับเข้าไปเลย
ไอ้ยกเลยเนี่ย ยก
ยก
น้ำแข็งมาน้ำแข็งมา
เอาออกข้างหลังยังกันเลย ไปแล้วคำให้ ไปแล้วครับ จับไง
มันไปลอยหายนะครับจะเสียนั่นไปลอยหายกัน อีปอข่อยเบิ้งรถ
จะพูดเด้อไปฟักไว้กัน เผา พ่อเขาเลยเหรอเรื่องของพ่อ มา เอา
มาดู เฮ้ยอีหลาข่อยเดี๋ยวผมกันแม่นเลยเป็นหัวปลาทู
ว้าว นี่ตัวกระทะก็ดำอยู่เนี่ย เอากัดกันครับ
บ่ได้ไม่ต้องสุมีมันใส่กัด ใส่อ่อนคนเนาะพูดใส่กัดจะเพียงพุ่น โซ่สลากได้อยู่ไว้แมง
มากันไหม มา
บางอย่าง
มากระทินใช่
บักกะทินใช่เลยบักพระเกษตรบ่ เออก็สังเกตว่าไอ้บ่เข้าใจ
กระถิน ภาษาเขา
บ้านเพิ่น
ก็หลักเหียเพราะว่าย่างเหีย
ยังเฮีย เดินทางเฮียก็สิไข่กว่านี้ด้วยเนาะ
น้ำบนน้ำ
เอา
มันอยากหวาน
เอาไปย่างเหียมือ
อยากหวานเลย
โอ้ยมันเพิ่มเยอะ
มันบ่หวานเลย
บ่แล้วก็กับสุก
เน่าแหม ใช่บ่ล่ะ
ไหนอะ
ก็หล่ำลงครับ
พักหน้าตรงนึงบ่ใส่ติ
ไปอยู่สมเลยเนาะ
สมได้กับบ่แซ่บพอดี
พอดีเลยทำเนี่ย
ไปเลย
แต่รุดลง
หวาย เดินไปอีก
วันคักที่สุด
บ่สูสีกับมื้อนั้นพุ่นบ่ ถือสิกินว่ามันอันคือเราทำงานจ้อย
ผู้สีผู้สี เป็นย่ำขึ้นหรือบิ่งไปมึกแห้งเหรอ
โอ้ย ทุบขวดเลยเหรอ
สูมือปูหน่อยไปจัง
แล้วก็บ่อยมื้อนึงไอ้เบอร์ว่ามันก็แซ่บมันก็แซ่บครับ
ตัวหน่อยก็คักเลย
แต่เหมือนแมงคักอีหลีบ่มีเรากินเนาะตำหุงกับข้าวเนาะ ให้หาพุ่นเนาะ
ที่เตรียมยศเขาเสีย
จัดนะ
ผู้ใด
มันใส่สุดทางหมดลบเลย แม่นๆเลย
เกินแล้วนะ ไม่กินข้าวไหม
เพิ่นบ่รู้ผู้ใด
มาแม่ บ้าน เขาแล้วมาส้มสวนพริก ของน้องครับ อีกหลายพันเลย พริกมาจากไสมาต่ำหุ่งกันอยู่นี่โอ้พอพันม่วงพอ บรรยากาศโอ้โหระพาอย่างงามครับ เอาละครับ นอกก๋วยเตี๋ยวเลยวะ คักคักคัก พริก โอ้ย กินข้าวแซ่บครับ มื้อนี้ตำบักหุ่งเฮิบสุดยอดครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาแบบนี้ครับ แบบ 360 องศา ในพื้นที่ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ